อนเถอะ
นอน นอน นอนตั้งแต่ว่าเที่ยงพุ้นเนาะ ค่อยนอน ก็สินอนโดนอยู่
มันดีทั้ง
กินไปกินมาก็คันคอ
มันสิเป็นเนาะ
อีแป้ได้แต่ว่าหลายเที่ยสิ
เออ
เขาได้จักชื่อเฮา เขาก็ส่งมาแบบใด
ไม่จักหรอกเนาะ
เขาเอาเบอร์โทร
เออ ของสั่นละ
เออ เอาเบอร์โทรละ
กากหมู เออ พี่น้องเอ้ย มึงดู ร้านกีฬายุก เฮ็ดกากหมู ปาดชาแนล ปาดชาแนล เฮ็ดกากหมูขายพี่น้องเบิ่ง แซ่บแซ่บ โฆษณาช่องให้พร้อม ช่องเขาปาดชาแนลเด้อนี่เด้อ พี่น้องเอ้ย อยากได้ติดต่อ มึงดู กรอบกรอบ กากหมูสดๆ ใหม่ๆ ฮ้อนๆ โอ้ ได้มันรักแค่ตัวนี้
เว้าไปจังซี่
มึงดู ทอดใหม่ๆ มึงดู เทลงว่ะ เออ แน่นอน แน่นอน แน่นอนว่ะ โอ้ มึงดู ดีดี ถุงละ 20 บาท ใครสนใจทักมาเลย ช่องปาดชาแนลเด้อ <laughs> มึงดู อย่างงามอีเด้ ฮ้อนๆ จากกระทะใหม่ๆ
มีจักงานบ่เดี๋ยวนี้ รับไว้มีจักงานบ่
ทอดนะ
เออ
มี
อ๋อ
สองสามงาน
งานละจังไดล่ะปองเขาให้
แล้วแต่เจ้าภาพเห็นใจ
นี่
ค่าแต่งตัวได้บัด
เฮามีชุดอยู่แล้ว
มันมีชุดอยู่แล้ว
ไปไป
บ่ เฮามีชุดของเฮา แต่งตัวเฮาก็แต่งเอาเอง
บ่ได้นั่นแล้ว ชุดเก่าเฮามีแล้ว
แม่น
เดี๋ยวเฮาไป
นี่ก็ดอก เออ ใช่ไหม เอาเฮาอมแล้วเฮายำ ค่อยๆ หยุก พี่น้อง มึงดู มึงดู กากหมูแหม เฮ็ดเอง สดๆ ใหม่ๆ บ่แม่นเฮ็ดมาจากตลาดเด้ เฮ็ดกับมือเลย พวกผู้ทอด นี่ เดี๋ยวสิให้เบิ่งผู้ทอด ฮ้อนๆ จากกระทะ มา มึงดู มึงดูพวก ออกจากกระทะ ควันหุยๆ อยู่พี่น้องเอ้ย พวก เหลืองงามกระดอกกระเดีย เฮ็ดดีให้ โอ้ มึงดู มึงดู มา สดๆ ฮ้อนๆ ร้อนๆ นี่ นั่น โอ้ นั่น
ตอนนี้มันใส่เลย มันสิฟูขึ้นมาเอง
อ้าว เอามาเถอะ โอ้ย เคยเห็นตั้งแต่ได้เห็น ถ่ายไปเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ มึงดู มึงดู กรอบกรอบ ยำง่ายง่าย แซ่บส่ำแหม พอดีเลย รสชาติ พอดี พอดีรสชาติ
ก็ฟูแล้ว
คันสุกมันสิฟูขึ้นเลย
ครับ
อ้าว
ถ้ามันลอยเหนือน้ำมันก็แสดงว่ามันสุกแล้ว
โอ้ เฮ็ดดีเว้ย สุกแล้ว นั่น
กำลังฟู กำลังลอยขึ้น
เนาะ โอ้ เดี๋ยวสมือบ่ย่างมาเนาะ
กำลังฟู
กำลังฟู คันฟูมามันสิสุกเหลืองงาม มึงดู นั่น เหลืองแล้วพี่น้อง เหลืองแล้ว ลอยแล้วบัดเนี้ย เออ เริ่มสุก เออ โอ้ จะมันดี นี่พี่น้อง มึงดูก่อน เหลืองงามงาม ฟูขึ้นแล้วเด้นี่
ฟูแล้ว สุกแล้วครับ
สุกแล้ว สุกแล้ว
เดี๋ยวตักออกบัด
เดี๋ยวตักออก นั่น นั่น โอ้ ตักออก สดๆ ใหม่ๆ ร้อนๆ จากกระทะ โอ้ ดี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  กินบ่ได้คิดได้เคียง บ่แม่นพม่าเฮ็ดเด้เนี่ย คนไทยเด้เนี่ย เฮ็ดสะอาดสะอ้านดีพร้อมแหม กรอบ โอ้ ดีให้ พี่น้องเอ้ย มึงดู มึงดู พอดี แม่ปองมาได้คลิปอยู่นี่พอดี อยู่มื้อบ่ย่างมาเนาะ เอ้ย เดี๋ยวบ่บอก นั่งเบิ่งหมู่ไลฟ์สด เบิ่งหมู่ไลฟ์สด ดู ดีกะด้อวันนี้แม่ ดู ดูพี่น้อง ซั่นสุกมา ซั่นสุกนี่สิฟูขึ้นพะนะ ดีให้เว้ย โอ้ นั่น ดูพี่น้อง นั่น เริ่มฟูแล้ว เริ่มฟู กะเหลือง กะเอาได้ ดีดีดีพี่น้องเอ้ย ทอดกากหมูเนาะค่ะเนาะ นี่เอิ้นแคบหมู แคบหมู แคบหมู แคบหมูที่เฮาซื้อกินกับส้มตำ พี่น้อง ดู แคบหมู
ฟูแล้ว แป๊บเดียว ใช้เวลาทอดแป๊บเดียวครับ
ใช้เวลาทอดแป๊บเดียว มึงดู ไปเอาออกเลย ดู ใครสนใจทักมาเด้อ ปาดช่องปาดแชนแนล กากหมูใหม่ๆ สดๆ ร้อนๆ ร้อนๆ เลย
ดู เนี่ยก็จะเริ่มตักออกครับ ได้แล้ว
เออ มาเป็นเขียว งามงาม
ลอยองค์ลง
เฮ็ดดีกะด้อเว้ย มึงแน่ ปาด นี่สดๆ ร้อนๆ เลยค่ะ ก็เฮ็ดได้แล้ว
ได้ที่แล้วครับ
แม่น ได้ที่แล้วตักเลยบัดเนี้ยพะนะ อ้าว พุ้นล่ะ โอ้ จวดเลย ร้อนๆ พุ้นล่ะ โอ้ ตาแซ่บให้พี่น้อง ตากรอบดี เบิ่งดู ว่า แคบหมูสดๆ ร้อนๆ แซ่บอยู่ ดูพี่น้อง
ซิมก่อนเด้อ
ตักเลย
ซิมก่อนได้พร้อมครับ ซิมก่อนพร้อม
ตักเลย
เขาขายอยู่แล้วเนาะ
ดีให้ โอ้ย ดีมากเลย พุ้นล่ะ โอ้ นั่น โอ้ย มาเหลียงงามแท้
ตากไว้สิ มันสะเด็ดน้ำมันก่อน
เออ
ให้มันกาบนิดหน่อยแล้วก็เทลงถาด
นั่น ให้มันกาบซะก่อน ค่อยเทลงถาดปะนะ ให้น้ำมันย่อยออกก่อน ให้มันสะเด็ดน้ำมัน ปาด พุ้นล่ะ มึงดูพี่น้อง ปาด นี่คือช่องปาดชาแนลนะคะ ทำกากหมู แคบหมู แคบหมู มึงดู ปาด เหลียงอายหาย ตาแซ่บ ตาแซ่บ ว่า ใครสนใจทักมาเด้อ ช่องปาดชาแนลเด้อ สนใจทักมาได้นะคะ สดๆ ร้อนๆ จากกระทะเลยค่ะ เอาเท เทเบิ่งกว่า เอาเทลง โอ้ย พุ้นล่ะ โอ้ย พี่น้อง มึงดู มึงดู พุ้น เอามาจากกระทะใหม่ๆ เอาแค่นี้เนาะค่ะเนาะ มึงดู ตามซ่อน แค่นี้เนาะค่ะเนาะ ผู้ใดมักผู้ใดชอบก็กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ได้เด้อค่ะเด้อ ช่องแม่สมปองพาเพลิน ถ้าสนใจอันนี้ก็ช่องปาดชาแนลเด้อ เอาแค่นี้เนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ
อ้าว เก็บเอาเหนียว